ทำสินค้าที่มีการพัฒนา
พัฒนาตลอด
จากแบบว่า feedback ของลูกค้า
ใช่ ต่อให้มันดีอยู่แล้วลูกค้าบอกว่าดีแต่เรารู้สึกว่ามันยังดีกว่านี้ได้เราก็พยายามที่จะหาซึ่ง
เนาะ อืม
sourcing พวกนี้เราก็หาของเราเองจากเดิมเนี่ยพึ่งโรงงานให้ช่วยวิจัย
ค่ะ
หลังๆเราเริ่มหาวัตถุดิบเอง พัฒนาเองมีดีไซเนอร์ของเราเอง ตอนนี้เราจ้างดีไซเนอร์แบบจากอิตาลีมาเลย
ค่ะ คุณเวย์บอกเพนเมื่อสักครู่บอกว่าเดี๋ยวนี้ดีไซน์ดูแบบยังดูวัยรุ่นขึ้น
วัยรุ่นมากขึ้นจากเดิมจะดูทั่วๆไป
อ่า ทั่วๆไป
แต่ว่าเรากำลังจะมีนวัตกรรมตัวใหม่ล่าสุดตอนนี้ยังไม่วางจำหน่ายนะครับ น่าจะอีกเดือน สองเดือนนี้เสร็จแล้ว ก็คือเป็นรองเท้าแตะ Super Sandal
ค่ะ
รองเท้าแตะสำหรับวิ่งแข่งขันโดยเฉพาะ
โอ
ตอนนี้เราจะพาไปแข่งในงานมาราธอนระดับโลกด้วย
้
ตอนนี้กำลังจะออกในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ เร็วๆนี้มีแผ่นคาร์บอนอยู่ข้างใน
ค่ะ
ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน แล้วโฟมตัวนี้บอกเลยว่าระดับเดียวกับ super shoe เลยก็ว่าได้ แล้วก็จะมีดีไซน์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆครับรุ่นแบบใส่ทำงานได้เป็น
อืม
sneaker เราก็จะมีออกมาเหมือนกัน เพราะว่าลูกค้าหลายคน request มาเราพยายามทำตามสิ่งที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าพร้อมซื้อ Ving เยอะ แต่ว่าบางรุ่นเราก็ไม่มีให้เขาเขาก็เลยบอกให้เราทำ
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมตามตามลูกค้าเกือบทั้งหมดเลยครับ
อืม ค่ะ
ลูกค้าอยากได้อะไรเราทำให้
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ไทยที่น่าสนใจมากนะสำหรับ Ving ค่ะเป็นแบรนด์รองเท้าสัญชาติไทยที่คุณสามารถนำไปใส่วิ่งมาราธอนได้แล้ววันนี้มีการเติบโตขึ้น
ครับ ใช่
อย่างเห็นได้ชัด
ครับ
แล้วก็ไม่ได้กลัวคู่แข่งในตลาดเลยนะเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจแล้วก็เอาใจช่วยนะวันนี้ขอบคุณคุณเวมากค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ